โอ้นู่น <laughs> นู่นครับ ลอยหงายท้องอยู่นู่น ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อปลาซิวแก้วนะครับ นี่ครับ ซิวแก้วตัวประมาณนี้แหละ ก็วันนี้ก็ลมนิ่งนะครับ ลมไม่แรงครับวันนี้ วันนี้ลงเอาปลากายนะครับ ไม่ได้ลงเอากุ้งนะครับ ดูครับจะได้ปลาอะไรมั่ง รอดูผลงานนะครับ ตัวแรกครับ โอ้ปลาตะโกครับ นี่ครับ เดี๋ยวดราม่าว่าตัวเล็กอีก มาแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้ปลากายครับ ปลากายเรามาแล้ววันนี้ ตัวแรกของเรานะครับ โอ้เนี่ยครับเป็นปลากายนะครับผม มาแล้วตัวแรกครับ นี่ครับผมตัวแรกของเราวันนี้ โอ้เทียนทองครับ มีอีกตัวนึงครับข้างล่างครับ กินสองตัวครับตรงนี้ มาแล้วครับตัวนี้โอ้ตะโกก นี่ครับตะโกกนะครับ ตัวแล้วครับ โกครับ โอ้ที่สวยนะครับ มาแล้วครับปลากายตัวที่สองเราครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวนี้ตัวที่สวยนะครับ โอ้ ตัวที่สองเราวันนี้นะครับ ยอมขึ้นครับยังสู้อยู่ครับ โอ้สวยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกัน เบ็ดเรามันตัวอ่อนนะครับต้องค่อยๆสู้ครับปลากาย เบ็ดไม่แข็งมาก ถอยหลังครับไม่ยอมให้ตักครับ นี่มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับโอ้ ไอ้ที่สวยนะครับตัวนี้ ตัวแล้วครับ โอ้ลูกปลาเทโพครับ ลูกปลาเทโพตัวเล็กนะครับ นี่ครับปลาเทโพครับหูดำครับ หูดำๆนะครับ ตัวเล็กก็ปล่อยนะครับ ปลาตะโกกครับ โกกอีกแล้ว โอ้นู่น <laughs> นู่นครับ ลอยหงายท้องอยู่นู่นนะครับกายครับ เห็นไหมครับนะ โอ้ กินใกล้ๆสุดท้ายเลยครับจะหมดอยู่แล้วครับเบ็ด นั่นนะครับ หงายท้องเลยครับ หมดแรงครับตัวนี้ ยังไม่ตายนะครับ น่าจะหมดแรงครับตัวนี้ โอ้โหหงายเลย เอาตายแล้วตายหรือยัง โอ้เพิ่งตายครับแต่ลอยครับ โอ้เรียบร้อยแล้วนี่ ลอยยอมน่าจะหมดแรงครับเลยตายเพิ่งตายครับเหงือกยังแดงๆอยู่แล้วครับนี่ครับ ไซส์สวยนะครับ ครับก็หมดแล้วนะครับเบ็ดเรา เนี่ยครับหมดพอดี ตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม ครับผลงานของเราวันนี้นะครับเหยื่อปลาซิวนะครับปลากาย3ตัวนะครับนี่ครับ3ตัวนะครับปลากาย ปลาตะโกครับ นี่ครับปลาตะโกก1พวงนะครับ ปลาซิวแก้วเราวันนี้ ก็ยังได้อยู่นะครับขาดไปตัวนึงครับน่าจะกินลึกครับ